ต่อไป ยัง อันเนี้ยชัวร์แล้วต่อไป เออมาฮึบ ฮึบ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่channel NAKLASนะครับและวันนี้คุณอยู่กับเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคย ผมบอกเลยว่าอะไรวะเนี่ยไอ้ไม่เคยเห็นนะครับมันมาได้ไงไม่รู้นะครับฉลองครบรอบครึ่งปีเพิ่มอัศวินมาทั้งหมดนะครับหกตัวละครกูจะรีวิวทันหรือเปล่าเนี่ยเอากล้องขึ้นหน่อยหัวนมพอดีเสื้อตัวนี้มันรัดว้าแล้วผมบอกเลยนะมันไม่ได้ใส่ตัวละครขยะมานะครับในนี้ไม่มีเลยเพราะว่าในนี้ทั้งหมดมันขยะอยู่แล้วครับ ยอกทุกทีมึงจะใส่เจลิโก้นะครับเฮนดิกเซนเกียโมแบบนี้โอ้โหแต่ละตัวพากูเจ็บใจไปหมดนะครับแต่ครั้งนี้นะครับเขาเพิ่มมาหกตัวละครและเป็น rate ใหม่หมดเลยแล้วที่เด่นกว่านั้นนะครับทุกตัวละครมี skill ที่แบบไปในทิศทางเดียวแบบทุกทีนะมันจะก๊อป skill กันมาอาทิเช่นอย่างนี้นะครับผมมันจะแค่ผสม skill เว้ยเอาดรูอินซาเนรี่นะครับผมอารมณ์ประมาณเนี้ยอ่าเหมือนคิงเลยเห็นนะอันแรกนะครับเป็นถอนเอฟเฟกต์อันที่สองถอนเอฟเฟกต์พร้อมฮิวอันเนี้ย get ปะทุกทีตัวละครมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่มาดูกันครับรอบนี้นะครับแพลตฟอร์มของ skill มันมาแบบแปลกใหม่เยอะแยะเลยเมื่อดูที่ passive ตัวละครของเมลิโอดัสสีเขียวก่อนนะครับผม passive เนี่ยเขาบอกว่านะครับเพิ่มเกจถ้าไม่ตายก็คือเพิ่มลูกแก้วให้กับทีมเราตามจำนวนลูกแก้วของฝั่งศัตรูไม่งงนะแต่เราต้องฆ่าตัวนั้นใน turn ของพวกเราอธิบายง่ายฆ่าตัวไหนเอาลูกแก้วมันมาให้เราโอ้โหก็ถือว่าเป็น passive ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับนอกจากจากการบงบับบงบับอันนี้ก็แปลกดีนะครับเอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมว่าเขาจะ combo กับ skill ของเขานะครับใบโจมตีไม่ได้เพราะ skill นั้นเป็นแบบเวทนะครับแบบ debuff ก็คือสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งรายและทำให้เพิ่มเกจถ้าไม่ตายไม่ได้เอฟเฟกต์นี้เป็นยังไง เออโจมตีหนึ่งตัวแรงนะสองร้อยเจ็ดสิบและสี่ร้อยห้าสิบถือว่าแรงนั่นแหละและทำให้ศัตรูเพิ่มเกจท่าไม้ตายไม่ได้ครับผมอันที่สองสร้างแก่ศัตรูทั้งหมดขั้นหนึ่งไม่มี debuff ขั้นที่สองติดเชื้อนะครับขั้นที่สามทั้งแรงแล้วก็ติดเชื้อสาม turn แล้ว ulti ถ้าติด debuff ก็คือ damage แรงโอเคปกติเลยเออเป็นไงห้าม buff ถ้าไม่ตายแล้วตีเขาตายแล้วเราดูดเกจลูกแก้วมาเออมันดูแบบแปลกดีเห็นไหมแล้วก็มาดูกันต่อเลยตัวต่อไปนะครับเป็นเอเลน เอส อาร์ สีแดงนะครับ passive ของเธอก็คือเพิ่มค่าของเอฟเฟกต์ buff stat อาทิเช่นเดลิอาริ buff อะไรแบบเนี้ยนะครับผมเออได้หมดนะครับผมครึ่งหนึ่งเลยแต่นะครับไม่เอาไม่เอาขโมยแล้วก็ใช้ในศึกทำลายล้างเห็นไหมมันมาแบบเป็นตัวแบบโฟกัสเลยแล้ว skill ทั้งสองดีมากนะครับอันแรกคือโจมตีศัตรูหนึ่งตัวลดเกจท่าไม้ตายศัตรูลดเกจท่าไม้ตายศัตรูสอง damage ห้าร้อยเลยนะอันที่สองนะครับ ลดพลังป้องกันของศัตรูลงมาเห็นนะแล้วอันที่สาม ulti เคลียร์ buff โอ้โหถอนตั้งท่าถือว่าแบบไปในทิศทางที่ดีผมจะต้องอธิบายทุกตัวละครเลยว่าเนี่ยอันรวบรัดได้เร็วกว่านี้เลยแล้วกันเพราะว่าผมอยากเปิดแล้วนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับเอาละครับ passive ของเจริโก้ก็คือเมื่อใครติดคีนะครับเราก็จะ buff cri rate ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองง่ายๆให้กับพวกพ้องด้วยการโจมตีเป็นโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับทั้งหนึ่งดาวสองดาวสามดาวความแรงเพิ่มขึ้นพร้อมติดสถานะระเบิดนะครับคือ turn ต่อไป damage หนึ่งร้อยโป้งอันต่อไปนะครับเป็นการโจมตีแบบเบานะครับและลดความสามารถทางด้านพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งกับสองเพิ่มแค่ turn ส่วนอันที่สามทั้งความแรงแล้วก็ความสามารถทางด้านชีวิตเพิ่มขึ้นเยอะมากครับถือว่าอันที่สามเนี่ยผสมยากแต่ว่าใช้และดีที่สุดนะครับผมโอเคเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับเป็นดูอินนะครับเอฟเฟกต์ของนางเนี่ยก็คือเมื่อเราถอน debuff แล้วนะครับมันจะดีกว่าตรงที่เราได้ถ้าไม่ตายหนึ่งจุดด้วยนะครับเพิ่มใช้ skill เนี้ยถอนเอฟเฟกต์ติด debuff อะไรของใครนะครับก็จะได้หนึ่งจุดนะครับผมและความสามารถในการโจมตีของเขานะครับ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเจ็ดสิบ และ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ขี้เหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมทำให้ไม่สามารถเพิ่มเกจถ้าไม่ตายได้สอง turn นะครับเออน่าเอาไป combo นะน่าจะมันดีแบบ combo มึงห้ามเพิ่มเกจมึงห้ามเพิ่มเกจรู้แล้วตัวนี้เดี๋ยวมันต้อง ulti burst เรา burst เรากูฆ่าดูดเกจเข้ามาเออน่าจะสนุกดีเนาะแต่ว่านั่นแหละไม่ได้เล่นแล้ว เอาละตัวต่อไปเป็นอลิซาเบธอลิซาเบธสีแดงนะครับดูทีท่าอ่าน passive เหมือนจะเออแต่ก็ไม่ได้เออนะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูก็คือเพิ่มอัตราฮิวนะครับครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่มีการฟื้นฟู เอช พี โอ้โหแล้วจะฟื้นฟูได้ยังไงครับตัวละครมึงใส่ไปเสือกไม่มี skill heal นะครับ skill ที่สองเขาคือถอน debuff นะครับ skill ที่สองแบบสองดาวถอน debuff และความสามารถทางด้านป้องกัน เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แต่ทีนี้ไม่มี skill heal ใช่ไหมครับนี่ดู skill นี้ครับโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และ heal ให้กับคนที่เลือดน้อยที่สุดในทีมเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปาดอันนี้เด้งขึ้นมาเปบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสปาดต่อไปโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปาดซ้อนได้ทั้งหมด สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปาดเป็นไงเอ อมาที่ตัวสุดท้ายดูอินเจน่านะครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามึงจะลบ debuff อะไรกันก็เรื่องของมึงอะมึงอยากเออก็เออไป passive คือติด debuff ได้แค่หนึ่งอันนะครับถ้าติดแล้วพลังโจมตีจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วการโจมตีของเขาเนี่ยสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดพร้อมกับอันแรกเป็นการโจมตีธรรมดาอันที่สองนะครับมี buff ติดเชื้อหนึ่ง turn buff ติดเชื้อสาม turn damage สองร้อยห้าสิบนะครับติดเชื้อสาม turn หมายความว่าพอครบแล้วก็แปลกหนึ่งร้อยครบแล้วก็แปลกหนึ่งร้อยนะครับสาม turn ถอนการตั้งท่าของศัตรูหนึ่งรายนะครับ คือยกเลิกการตั้งท่าและสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยไปจนถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยากไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนไปเดี๋ยวดูดูโมเดลสักนิดหนึ่งนี่เขาคือเมลิโอดัสนะครับหน้าตาเหมือนกันหมดดาบอะไรเหมือนกันหมดแม่งมีแค่ชุดอย่างเดียวที่ติ๋มนะครับอลิซาเบธ ยังไม่มีอะไรแทงตาแทงใจ อืม หมดเดี๋ยวนี้ อ่าแค่นี้ดูอินมีสองตัวนะดูอินสองตัวอันนี้น่าจะเป็นดูอินที่เราเจอตอนที่ที่เผลอไปก่อนเลยหมูมายังไง อือหือเป็นแสงแสงแก่งจ้า ถือกิ่งไม้สวน สาธารณะ กูแตกโอ้โหสีทองขออนุญาตไปละคือเขาบอกแล้วนะครับว่าใน raid นี้นะครับเขาไม่เอาตัวละครกะโหลกกะลามาเลยในความหมายว่าไงไม่มีตัวกระจอกอย่างเฮนเส้นตัวกระปูกระเปกใช่ไหมครับแบบเกียร์โมแต่เขานะครับไม่ให้ เอส เอส อาร์ เลยนะครับเขาให้เฉพาะ เอส อาร์ นะครับผมเออเอาตัวกากๆออกมาเยอะๆดีกว่าให้กูลุ้นมาต่อกันเลยสำหรับโรที่สองมาแล้วโผล่ขึ้นมาจังหวะนี้ดวงตาเป็นยังไงโหแปลงร่างถือดาบสีฟ้าจากประสบการณ์แล้วดาบสีฟ้าไม่เคยทำให้คนประสบความสำเร็จเลยขออนุญาตนะปากเป็นซางอ่ะเออพูดแล้วมันเจ็บอ่ะ เม็ดเท่านี้อยู่ตรงเนี้ยขูดกับฟันกูอยู่เนี่ยเอาละยิงมาแล้วสี โอ้โหทองจบแล้ว โบ้งต้านพลังแตกรู้ไหม เบ่งเขาให้สี่ทองเหมือนเดิมกดเลยแล้วกันไม่รอไม่รีรอพวกมึงเนี่ยรวมตัวกันได้เป็นแบบมีลูกมีหลานสร้างเมืองได้แล้วกูได้พวกมึงมาเยอะมากเอาละมาอีกสักหนึ่งทีใช้ตัวโรที่สามไปเอ้ยไม่รู้ฉากใหม่เข้ายังนะฟูลเคาน์เตอร์ ครับดวงตาแปลงร่างโอ้โหเนี่ยเกมมึงเลยเป็นอย่างนี้ไงเออคือกิจกรรมมึงเอามาเยอะเกินจนกูงงไปหมดแล้วไอ้เล่นจนปวดหัวจนบางทีเยอะจนกูแบบเออเจอกันกูไปละ สี่ทอง สองไปด้วยไม่ต้องมาสี่ เรียบร้อยสามโรผ่านไปแล้วนะครับเงียบสงัดเงียบงันไม่มีแม้แต่ดวงดาวดาบกว้างการทะลุปุอะไรไม่มีเลยนะครับผมแต่เราได้เห็น confirm ลุงแน่นอนเพราะผมมีเพียงพอสำหรับหนึ่งการันตีไปครับผม ต่อกันเลย เออสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับลืมสวัสดีพี่ๆเจ็ดบาททุกๆคนด้วยนะครับมาแล้ว แปลงร่างใช้ดาบดั้งเดิมเล่มแรกที่เคยได้มา เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมึงกากจังวะ กูไม่อยากจะด่าพลังมึงติดอยู่ที่ซอกไหนวะไอ้มันมึงมึงขัดไม่ออกติดตาตุ่มหรืออะไรแต่กูจะด่าให้อีกกูสาเล่นแบบไม่ค่อยพูดหยาบแล้วนะเดี๋ยวนี้ทำคลิปแบบไม่ค่อยดูเดือดแล้วนะ นั่นไงว่าแล้วเรียบร้อยแตก เจอกันเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเฮ้ยกูราชาตู้เลทแต่เว้ยมึงโชว์ตัวละครให้กูดูเยอะมากแต่มึงไม่แจกสักอันนึงเลยมันไม่ใช่แล้วเพื่อน โรที่ห้าไป มาแล้วบังคับแล้วบังคับแล้ว ดูนิ้วกูเลียวไหมเลียวสวยเป็นกล้วยไหมเซนเซอร์ด้วย โอ้โหสุดยอดได้ให้ผมสองตัวครับโอ้จบแล้วจบแล้วชีวิตของผมแม่งจบสิ้นแล้วคือแม่งกากจัดเลยว่ะมันเป็นตู้ที่หลอกแดก
หลอกแดก
ตู้ครึ่งปีมึงน่าจะตั้งใหม่นะตู้แดกตัง เนี่ยฉลองครบรอบครึ่งปีมึงน่าจะเขียนเลยว่าไม่ต้องแดกหรอกข้าวแดกเกลือดีกว่าหัวจะได้ล้าน confirm สามสิบเพชรกดเลยยังไงก็ได้หนึ่ง สองหรือสามนะครับถ้าหนึ่งก็คืออืมก็ก็นั่นแหละก็สมควรแล้วเกมมึงอ่ะเฮ้ยป่าแดงแปลงร่างอยู่แล้วออกมา สายฟ้ามันช็อตสวนไปดิร้อยวันพันปีกูเปิดไปตั้งเยอะไม่เห็นจะได้ มา อยากได้ตัวไหนที่สุด เฉยๆชิวๆมา จีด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 หนึ่งหรือสองไป ทารุทาลวงพลังพี่มันแรงแปลงมาจากคอสองอ่ะแบบนี้อ่ะเอออย่าทำให้พี่ต้องเสียวเงี้ยวครับผมไปคือมันรู้อยู่แล้วไงว่าถ้ามันออกตู้ไหนมาชนดัตอ่ะมันต้องแบบ ของจริงอ่ะเข้าใจปะคือคิดได้ไงอ่ะดัตนอตเวนยังอยู่แต่ว่าแม่งตู้พวกนี้ก็ออกอ่ะคิดดูดิคือใครจะเอาเพชรมาเปิดแม่งเปิดดัตดีกว่าใช่ปะเออมาดูกันเลย เฮ้ยตัวแรกมา มา จบแล้วกูบอกเลยอยู่กับกูมานานแสนนานครับสำหรับตัวละครตัวนี้ไม่ว่าไปเกมไหนก็ต้องมีตัวละครผู้หญิงมาติดผมประจำครับแล้วแม่งก็จะเปิดได้มันอยู่ล่ำไป ต่อไป ยัง อันเนี้ยชัวร์แล้วต่อไป เออมาฮึบ
ฮึบ
อยากได้พอดีเลยอลิซาเบธ มาเดี๋ยวเรามาดู ulti และก็ skill ของทั้งสองตัวละครก่อนดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงดูตัวอย่าง skill หน่อยเย็ดเคทำไมในนี้มันน่ารักจัดเลยวะอุ้ยเจริโก้น่ารักมากๆเลยอะภาพนี้ อันนี้เหมือนปักแก่ การโจมตีแปลดแปลดแปลดเออติดคี passive ทำงานนะเนี่ยไม่ได้เอา passive มาแปลดแปลดแปลดติดระเบิดติดระเบิดเลยนะติดระเบิดติดระเบิด อันที่สองครับก็มีการง้างแปลดแปลดแปลด ง้างก่อนก่อนจะไปอันที่สามแผนกล้อง ฮึบแปลดแปลดแปลดเหมือนเดิมเลย มาดูกันต่อสำหรับ skill ที่สองโอ้ยเป็นการเข้าไปแล้วนึกว่า butterfly หมุนปั่นทะลวง ครับแปลด ต่อไปขั้นสามอัพง้างนานโอ้ชี้หน้าทีนึงแล้วก็แปลดเข้าไปหมุน ulti น่าจะเหมือนเดิม ฮะ โอ้เก่งในดำว้า ซากุระหมุนอือหือสลายจากภายในแล้วก็อันนี้ก็ภาษาแบบกีฬาใช่ไหม ครับ อืมเหมือนเดิม เสียงที่คุ้นเคยตีแนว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  ยิงระเบิดขึ้นมาอะไรอ่ะ โอ้โหแล้วปัดตะข่ายไปโดนระเบิด เออใครมันคิดว่าภาพสวยดี passive ก็ติดขี้ไปเรื่อยๆครับ ตอนนั้นเออสวยน่ารักอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะทำไมมันภาพ art มันน่ารักขนาดนี้วะ หรือว่ามันอยู่ใน skin ต่อไปวะขอดูดิทีมอยู่เหมือนป้าดูผมมันดิ ใส่ชุดอะไรก็ยังกับป้าแก่ นี่เหรออุ้ยทำไมมันเป็นออร่าสีม่วงอ่ะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษจาก costume ชุดนี้แหละแต่ไปดูผมดิมันอาจจะใส่ผมผมอันนั้นแล้วทำให้แบบดูน่ารักก็ได้ โอ้คือตามันไม่ได้อ่ะคือตามันไม่แบบละมุนอ่ะตามึงเหมือนแม่งแบบอยากแดกตีนอ่ะดูอลิซาเบธดีกว่าอลิซาเบธมา ขอดูเสื้อผ้าก่อนเลยดีกว่าผมว่าหลายๆคนอยากเห็นเสื้อผ้าม่วงของอลิซาเบธ โอ้โห costume น่ารักนะเนี่ยก็เป็นทรงผมโอ้โห หัวคนน่ารักเลย หัวน่ารักจัดคืออย่างเงี้ยเห็นไหมตามันละมุนมึงดูซาเจริโก้อย่าเออเข้าใจไหมเอาละไปไปดู skill กันเย็ดเคอันนี้เลยอันนี้เลย มา นี่โจมตีแล้วฮิว ไปก็ฮิวตัวที่เลือดต่ำเลยนะครึ่งหนึ่งเลยนะน่ะดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีแล้วดูดเลือด เชี่ยแล้วถ้าอย่างนี้ถ้า skill นี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอลิส damage สูงจัดอะพร้อม max เลือดเยอะอะเราก็จะตีแล้วดูดเลือดไปได้เรื่อยๆหรอ ดูดิ แปลกเลือดกูขึ้น สองพัน แล้วอัตราถ้ามี passive คือแรงขึ้นทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยแล้วดูอันนี้อีก buff buff ป้องกันเก้าสิบโอ้โหคุ้มกัน debuff ก็มาดิครับโอ้อดทนเลยอะครับ แล้วก็โอ้ยเฮียอลิสนี่ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่อะเออหน้าลอยหน้าลอย เหมือนเดิม ตกใจต้นไม้กระจาย โอเคก็คงประมาณนี้นะครับเคยเห็นกันหมดแล้วแหละสำหรับ ulti ของอลิสนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไหนใครที่ยังไม่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้แฟนๆเจ็ดบาปอย่าลืมนะครับที่ผมยังทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าโอ้โหผมรู้เลยว่าพวกพี่ๆต้องรอคลิปผมอยู่แน่ๆเลยนะครับเพราะผมเห็นจากไลค์ทุกๆครั้งนะครับเออ นะครับผมเออพี่เปิดตัวนู้นดิเปิดตัวนี้ดิผมมาทำให้หมดแล้วนะครับบางทีผมอ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละแต่ว่าเออผมผมก็หยิบบางคอมเมนต์มาทำตามนะครับผมขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอเยอะๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย